ว่า ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะก็หลายๆคนที่ติดตามโลกโซเชียลอยู่ก็น่าจะเห็นถึงเรื่องของดราม่าเนาะในเรื่องของการใช้สิทธิ์บัตรหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรบัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรคนี่แหละ หลายคนก็ออกมาพูดถึงเรื่องโอ้โรงพยาบาลทั่วประเทศนี่เขากำลังขาดทุนกันเนาะสามสิบบาทจะจะมีไม่มีแล้วไหม เอ่อบุคลากรทางการแพทย์เองในโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็ทำงานหนักแต่ว่าเขาไม่ได้รับเงินเอ๊ะยังไงและสุดท้ายเนี่ยที่น่ากังวลที่สุดหลายคนกังวลค่ะคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่เนี่ยก็บอกว่า แล้วเรากำลังจะไม่มีที่รักษาแล้วจริงหรือเปล่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเขาทำอะไรอยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นค่ะวันนี้ก็เลยเรียนเชิญค่ะมาคุยกันดีกว่ากับทางสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะพี่สารีอ๋องสมหวังอยู่กับเราแล้วเลขาธิการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอลิสราค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทาง เก้าสิบหกจุดห้า ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะต้องต้องไม่พูดไม่ได้ค่ะเรื่องนี้ค่ะพี่สารีก็ต้องบอกว่า เออมันดูเป็นกระแสที่เป็นดราม่าช่วงที่ผ่านมาหนักหน่วงทีเดียวสำหรับเรื่องของการรักษาในในเรื่องของบัตรประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรบัตรทองที่หลายคนรู้จักนี่แหละอืมมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่สารี
คือเอ่อ เอ่อ พอดีเผอิญได้มีโอกาสติดตามเหมือนกันนะฮะ ก็ คิดว่า เอ่อพอได้รับรู้เรื่องนี้ เอ่ออยู่บ้างเนี่ย ก็ขออนุญาตเรียนคุณผู้ฟังนะฮะว่าเอ่อคุณผู้ฟังก็คงทราบนะฮะว่าเรามีระบบบริการสุขภาพสามระบบ
ค่ะ
คือส่วนกลุ่มใหญ่สุดเนี่ยก็คือบัตรทอง
อืม
เอ่อ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ล้านคน แล้วก็ มีประกันสังคมที่เรื่องสุขภาพในประมาณ
อืม
สิบสาม ล้านกว่าๆนะฮะ แล้วก็สวัสดิการข้าราชการประมาณ ห้า ล้าน นั่นก็คือระบบบริการสุขภาพที่ทุกคน เอ่อเรียกว่ามีติดตัวอยู่ในปัจจุบันนะฮะ ผู้ประกันตนเนี่ย
ค่ะ
เป็นกลุ่มเดียวที่จ่ายเงิน แล้วก็
อืม
เอ่อข้าราชการกับบัตรทองเนี่ยก็ใช้ภาษีของประเทศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นกับบัตรทองเนี่ยเท่าที่ได้มีโอกาสติดตามเนี่ยก็คงเป็นประเด็นเรื่องของการจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาล
อืม
โดยเฉพาะในส่วนของคนไข้ใน นะคะ ก็คือว่า เอ่อ เอ่อ เนื่องจากบัตรทองเนี่ย มีค่าใช้จ่ายต่อหัวซึ่งปีหกเก้าเนี่ย จะประมาณ สี่พัน บาทต่อประชากร
อืม
นะคะ สี่ สี่พันหนึ่ง เพราะฉะนั้นใน สี่พัน เนี่ย ก็คูณ สี่สิบ กว่าล้านนะฮะ เข้าไปแล้วก็ การจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลเนี่ยเรียกว่าเป็นการจ่ายเงินแบบปลายปิด
อืม
แล้วก็สปสชเองก็มีการออกแบบหมายถึงบอร์ดของสปสชเนี่ยก็มีการออกแบบอย่างเช่น เอ่อเป็นผู้ป่วยในผู้ป่วยนอก โรค รักษายากส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคอะไรเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งไอ้บริการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคที่มี การสามารถใช้บริการจากร้านยาได้อะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบ่งเงินเป็น
อืม
กองทุนหลายกองทุนนะฮะที่เรียกว่าเป็นเป็นด้านๆซึ่งส่วนที่
อืม
เป็นประเด็นกันเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการ ดูแลคนไข้ที่นอนในโรงพยาบาลคือหมายถึงว่าคนไข้ไหนนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นเราเป็นโรคอะไรหนักเนี่ย เขาก็ไม่ได้ให้ยาและให้กลับบ้านก็คือเราก็ต้องนอนโรงพยาบาลถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อันนี้เองเนี่ยเอ่อก็ เอ่อในในส่วนของ เอ่อ การจ่ายเนี่ยก็เรียกว่าโรงพยาบาลทั้งหลายเนี่ย ก็รักษาไปก่อนด้วยแล้วก็สปสช.ก็ตามจ่าย
อืม
คือมันจะมีส่วนที่เรียกว่า เอ่อจ่ายต่อหัวไปก่อนนะฮะอย่างเช่นเอ่อคือสปสช.เนี่ยก็มีจากการจ่ายเงินไปก่อนบางส่วนนะฮะอย่างเช่นคนไข้นอกแน่นอนก็อาจจะ เอ่อเหมาจ่ายไปให้กับโรงพยาบาลเนี่ยมีจำนวนประชากรเท่าไหร่ก็อาจจะเหมาจ่ายไปเนื่องจากเป็นคนไข้นอกก็คิดต่อหัวอะไรเงี้ยนะฮะงบส่งเสริมสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
ก็จ่ายไปบางส่วนจ่ายตามการ การให้บริการบางส่วนอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นส่วนคนไข้ในเนี่ย เอ่อก็เอ่อตกลงกันว่า เอ่อจะจะจ่ายยังไงนะฮะซึ่งการจะจ่ายยังไงเนี่ย เอ่อก็ก็เป็น เอ่อประเด็นที่ตกลงกันตั้งแต่ต้นปีนะคะว่า
ค่ะ
อย่างเช่นปีนี้เอ่อ ต่อต่อโรคหรือเรียกว่าต่อเอ่อ ดี อาร์ จี เนี่ยนะฮะที่ตกลงกันกับ โรงพยาบาลเนี่ยซึ่งปีนี้ ปีที่ผ่านมาไม่ไม่ใช่ปีนี้นะฮะก็คือเขาเรียกว่า ต่อโรคเนี่ยก็ตกลงจ่ายกันอยู่ที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท นะคะคือเรียกว่า เอ่อ อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยเขาเรียกว่า adjust อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยอยู่ที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท โดยที่สปสช.เนี่ย ก็ตั้งตั้งงบไว้นะคะคุณนลิศลาว่า
ค่ะ
ในส่วนนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดหมื่นสี่พัน ล้านบาท ประมาณนะฮะประมาณนี้ใช้ตัวเลขกลมๆแล้วก็
อืม
ในตัวเลข แปดหมื่นสี่พัน ล้านบาทเนี่ย เอ่อ Adjust อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยตกลงกันว่าต่อโรคเนี่ยก็คือ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท นะคะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ตัวเลขที่สปสปช.คำนวณเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน ล้านเนี่ย เอ่อก็ใช้ฐานการนอนโรงพยาบาลของของคนไข้ในปีหกเจ็ดซึ่งคาดการณ์ว่า คนไข้เนี่ย จะนอนโรงพยาบาลประมาณ แปดจุดเก้า ล้านครั้ง นะคะซึ่ง ปรากฏว่าปีนี้ เป็นปีที่คนไข้ นอนมากเกินไปหนึ่งล้านหนึ่งล้านครั้งคือเป็น เก้าจุดเก้า ล้านครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็มันก็มีเนื่องจากมันมีเงินก็สปสช.ก็ได้จากรัฐบาลถูกไหมฮะได้จาก
อืม
งบประมาณแผ่นดินเนี่ยเพราะฉะนั้น มันก็มีสองวิธีว่า เมื่อมันมีคนไปนอนโรงพยาบาลมากขึ้น ก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้นแต่ขณะที่ได้เงินมาเท่าเดิมเท่าที่บอกเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเงินเรียกว่าไปของบเพิ่มเพื่อที่จะมาจ่าย หรือเอ่อจะต้องทำอย่างไรนะฮะซึ่งทาง บอร์ดเนี่ยก็มีมติว่า ให้ตรวจสอบดูซึ่งจริงๆกลไกการตรวจสอบเนี่ย ก็เป็นกลไกปกติ
ค่ะ
สปสช.ก็ตรวจ การเบิกเงินในส่วนที่นอนโรงพยาบาลเนี่ย เรียกว่า สามเปอร์เซ็นต์
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ของที่ที่เบิกเข้าไปที่สปสช.นะฮะหมายถึงว่าในโรงพยาบาลอาจจะเรียกว่าพันกว่าแห่งเนี่ย ก็ตรวจประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็พบว่าใน สามเปอร์เซ็นต์ ที่ตรวจเนี่ย มี การเบิกที่ ผิดพลาดอาจจะเรียกว่าบางส่วนเนี่ยก็เบิกเกินบางส่วนก็เบิกขาดอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
อยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอ่อ
อื ม
เอ่อแต่ว่าก็ตกลงกันว่าโอเคก็ไม่ได้ตรวจที่เหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็อาจจะปรับตัวเลขการจ่ายยังไงอะไรเงี้ยนะฮะซึ่ง
อืม
ซึ่งสิ่งนี้สุดท้ายพอเป็นข้อตกลงแบบนี้เนี่ย ก็เอ่อก็จะทำให้การตรวจเนี่ย เอ่อก็ต้องดูว่าตรวจเสร็จแล้วถึงจะจ่ายถูกไหมฮะพอพอตรวจแล้วเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อก็ต้องมาตัดสินใจว่าแล้วจะจัดการยังไง นะคะซึ่งขณะนี้เรียนก็คิดว่าเอ่อ ก็ต้องมาเกลี่ยเงินที่มีนะฮะซึ่งอาจจะทำให้หลายโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ ต่อโรคเนี่ย แปดพันสามร้อยห้าสิบ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่โรงพยาบาลก็ออกมาว่าโรงพยาบาลขาดทุนโรงพยาบาล ติดลบโรงพยาบาล มีปัญหาอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งอันนี้ก็คงเป็นประเด็นอย่างที่ เราทุกคนได้รับทราบกันนะคะซึ่ง
ค่ะ
ส่วนนี้เองเนี่ย ก็สปสช.เองก็ มองว่า เมื่อมันมีใช้บริการมากขึ้นโรงพยาบาลให้บริการถ้าโรงพยาบาลให้บริการ เก้าจุดเก้า ล้านตามที่ เสนอตัวเลขมาเนี่ยก็ต้องหาทางจ่ายให้กับโรงพยาบาลนั่นก็คือเรียกว่า ก็น่าจะต้องหางบมาจ่ายให้กับโรงพยาบาลให้ได้นะคะซึ่งแน่นอนก็ต้องเป็นเรื่องของการ
อืม
ของงบกลางแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆงบก้อนนี้มันเป็นงบที่ อยู่ในแต่ละเขต คือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีการแบ่งเขตเป็น
อืม
สิบสามเขตเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในเขตแต่ละเขตเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ดิฉันคิดว่าอันนี้ก็อาจจะเป็น เรียกว่า เมื่อสปสช.จะต้องจ่ายและพบว่าการจ่ายนั้นน่ะมีการเบิก ที่ อาจจะไม่ถูกต้อง ก็ต้องดูว่าแล้วจะจ่ายยังไงนะฮะซึ่งน่าจะเป็นปัญหาในในส่วนนั้นเบื้องต้น
อืม
ส่วนส่วนที่สองเนี่ยเออแล้วคนตรวจเนี่ยเป็นใคร
อืม
คนหมายถึงว่าคนที่ตรวจตรวจสอบเนี่ยเป็นใครซึ่งเอ่อทางหลายหลายคนที่ เอ่อไม่ได้อยู่ในระบบนี้ก็เข้าใจว่าเออเป็นเจ้าหน้าที่สปสช.หรือใครเป็นคนตรวจสอบแต่จริงๆเอ่อคนที่ทำหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยจริงๆก็เป็นแพทย์ ที่ให้บริการและเป็นคนที่คีย์ข้อมูลเรื่องการเบิกเข้ามาในระบบ โดยที่สปสช.ก็จะ เอ่อเรียกว่าหาอาสาสมัครจาก โรงพยาบาลประมาณสักเกือบพันโรงของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ใครสมัครเข้ามาได้ใบรับรองว่าโอเคคุณ มีศักยภาพในการตรวจเงินแล้วก็ใช้ระบบการไขว้กัน นะคะอย่างเช่นสมมุติว่า คุณหมอท่านนี้อยู่เขตสิบสาม ก็อาจจะต้องไปตรวจเขตหนึ่งของภาคเหนืออะไรเงี้ยนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้มาตรวจ
อืม
โรงพยาบาลในกลุ่มของตัวเองเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะตรวจภายใต้ ที่ตกลงกับทางสปสช.และที่เป็นในฐานะที่เป็นคนที่ได้รับการฝึกอบรมเพราะฉะนั้นก็ก็พบว่าจากการตรวจ สามเปอร์เซ็นต์ ของโรงพยาบาลเอ้ของเอกสารที่เบิกเข้ามาทั้งหมดเนี่ย ใน เก้าจุดเก้า ล้านเนี่ยนะฮะเบิกตรวจ สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยก็พบว่ามีความผิดพลาดประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าเออมันจริงๆโดยหลักมันก็ต้องตั้งสมมติฐานว่าซึ่งทั่วโลกเนี่ยเขาก็ทำว่าพอผิดพลาด สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีความผิดพลาด สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยแต่ว่าเมื่อตกลงกันว่าโอเคจะไม่ตรวจสอบเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็เอ่อจะต้องหัก สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ตรวจพบว่าเป็นการเบิกผิดพลาดนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นการตรวจเพื่อจ่าย
อืม
นะคะซึ่งทำให้โรงพยาบาลส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการตรวจเพราะนั้นก็อาจจะได้รับเงิน ที่ตัวเองรักษาไปแล้วเนี่ยล่าช้า
ค่ะ อืม
ฮะ
ค่ะ
ล่าช้าแต่ว่าถ้ามาดูว่าจริงๆโรงพยาบาล ที่ติดลบเนี่ย เอ่อนี่เป็นตัวเลขของไตรมาสที่สามนะฮะ
ค่ะ
เอ่อโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ย มีเงินประมาณ หนึ่งแสนสองพัน ล้านนะคะ แล้วก็ในประมาณเก้าร้อยสองโรงนะคะ เอ่อโรงพยาบาลที่เป็นบวกคือหมายถึงว่าไม่ได้ติดลบสถานภาพเป็นบวกเนี่ยมีทั้งหมดแปดร้อยสี่สิบสี่โรง
อืม ค่ะ
มีห้าสิบแปดโรงที่ติดลบซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กที่อาจจะมีคนไข้น้อย มีได้งบต่อหัวน้อยอะไรเงี้ยฮะซึ่งอันนี้ก็ เรียกว่าเอ่อติดลบอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย ล้านนะคะ ส่วนโรงพยาบาลที่เป็นบวกเนี่ยมีเงินเป็นบวกอยู่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นแปดพัน ล้านเพราะฉะนั้นเอ่อเอ่อจริงๆก็เรียนเองก็ชื่นชมปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะที่พยายามหาทางออกเรื่องนี้ด้วยและรวมทั้งทางสปสช.ด้วย ปลัดก็มองว่าเราควรจะใช้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งประเทศหนึ่งเขตหนึ่งจังหวัดมาใช้เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้เพื่อที่จะทำให้เห็นว่าในหนึ่งเขตเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือกันได้ นะเอ่อถ้าเกิดขาดทุนเพราะมันมีทั้งโรงพยาบาลที่มีเงินโรงพยาบาลที่ไม่มีเงินแต่ว่า
ค่ะ
เอ่อยังไงโรงพยาบาลของรัฐมันก็ ไม่น่าจะล้มล้มละลายถูกไหมฮะเพราะว่า
อืม
ยังไงอ่าเราก็ต้องรับผิดชอบโรงพยาบาลของรัฐที่รับผิดชอบ เอ่อการดูแลสุขภาพของประชาชนเพราะฉะนั้นเอ่อเรียนคิดว่าจริงๆมันเป็นความอาจจะเรียกว่าเป็นความไม่เข้าใจกันก็ได้หรือไม่ได้เข้าใจระบบ ที่เอ่อสปสช ซึ่งสปสชเนี่ยเรียกว่าได้เงินมาพอได้เงินมาก็ เอ่อมาแบ่งเป็นประเภท นะเป็นคนไข้นอกคนไข้ใน โรครักษายาก ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเงินเหล่านี้ ก็มีวัตถุประสงค์ของแต่ละอันแล้วก็ ส่วนคนไข้ในเนี่ยก็จะมีระบบในการตรวจสอบก่อนก่อนที่จะจ่ายเงินว่าอย่างเช่นคุณเบิกมาเกินไหมหรือคุณเบิกมาน้อยเพราะฉะนั้นการตรวจเนี่ยมันมันเกิดได้ทั้งสองทางนะเพราะบางคนก็อาจจะเบิกมาน้อยบางคนก็อาจจะเบิกมามากเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เกิด ความเป็นธรรมและเกิดมาตรฐานในการเบิกเงินในส่วนของคนไข้ใน นะคะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ย ก็อาจจะเป็น ประเด็นที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าสปสช.บริหารแล้วทำให้ โรงพยาบาล ขาดทุนหรือโรงพยาบาลไม่มีเงิน
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าเราไปดู เงินทั้งหมดของโรงพยาบาลเนี่ยก็ ก็พบว่าโรงพยาบาล แน่นอนมีจำนวนหนึ่งประมาณห้าสิบแปดแห่งในเก้า เก้าร้อยสองแห่งเนี่ยที่ติดลบอยู่คือเรียกว่า ก็อาจจะ มี มีทุนสำรองที่ติดลบแล้วก็ ถ้ารวมรวมเงินบำรุงที่จะเป็นหนี้สินเนี่ยก็ติดลบอย่างที่นั้นเรียนน่ะทั้งหมดในห้าสิบแปดแห่งเนี่ย ก็ติดลบอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย ล้านนะฮะเพราะฉะนั้น ที่หนึ่งก็น่าจะติดลบอยู่นิดหน่อยประมาณสักเอ่อเอ่อเรียกว่าถ้าก็ประมาณสักสี่ร้อยล้านแล้วกันนะฮะประมาณนั้นนะฮะที่ติดลบอยู่ส่วนโรงพยาบาลที่เป็นบวกเนี่ยก็เป็นส่วนใหญ่แปดร้อยกว่าแห่งนะฮะแปดร้อยสี่สิบสี่แห่งแต่ก็สิ่งที่เป็นข้อดีก็คือมันก็สะท้อนว่าถึงแม้โรงพยาบาลติดลบแต่โรงพยาบาลก็ไม่ได้หยุดให้บริการ นะคะซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็เป็นข้อดีที่เราก็เห็นว่าคนไข้ก็ยังได้รับบริการ ปกติแต่ว่า โรงพยาบาลก็อาจจะได้เงินช้าแต่ได้เงินช้าเนี่ยไม่ได้เป็นเงินทั้งหมดของสปสช.ก็เป็นเงินที่เป็นเฉพาะคนไข้ใน ที่นอนโรงพยาบาลซึ่ง เมื่อตรวจสอบแล้วมันมันเห็นไม่ตรงกันเนี่ยมันก็ต้องหาทางออกอย่างที่บอกอะฮะเพราะนั้นการจ่ายเงินตรงนี้มันก็ล่าช้าจากการที่พูดคุยกันหรือว่าการจะตามจ่ายเงินในภายหลังแต่ว่าถ้าเราดูงบโดยภาพรวมของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยก็มีมากถึงแสนล้านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็คิดว่า ก็สามารถที่จะ ใช้ทุนสำรองเหล่านั้นเนี่ยมา ทำให้เกิดความคล่องตัว ในการทำงานของโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขได้ ไม่ไม่น่าจะติดขัดอะไรนะฮะเหมือนอย่างที่
ค่ะ
เดียนก็เพิ่งเห็นข่าวเหมือนกันว่ามีคุณหมอท่านหนึ่ง
อืม
ที่ อยู่ โรงพยาบาลอาจจะเล็กๆนะฮะคุณหมอกัญญารัตน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลน้ำโสมที่อุดรเนี่ยซึ่ง หกสิบเตียงเนี่ยบอกว่า ฐานะโรงพยาบาลอยู่ที่การบริหารโรงพยาบาลน้ำโสมมีเงินบำรุงคงเหลือ หลังหักหนี้กว่าสิบห้าล้านบาทและได้ให้โรงพยาบาลขนาดเล็กที่มีปัญหาสภาพคล่องยืมไป เจ็ดถึงแปด ล้านบาท โรงพยาบาลทั้งหลายก็เป็นพี่น้องในสังกัดเดียวกันอะไรกันนะนี่ก็เป็นเป็นทางการช่วยเหลือของโรงพยาบาลที่อาจจะมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง เรื่องการ การเงินนะฮะก็ช่วยเหลือโรงพยาบาลเล็กเพราะฉะนั้นเองก็ว่ามันก็มีภาพที่ ทั้งที่ โรงพยาบาลพยายามที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะคุณคุณอลิสราค่ะเพราะฉะนั้นประเด็นก็อยู่ที่ว่า สามเปอร์เซ็นต์ ที่ตรวจเนี่ยคือคือถ้าตรวจแล้วพบว่า เอ่อเบิกผิด ก็เอ่อจ่ายตามที่ควรจะต้องจ่ายนะคะแต่ว่าเอ่ออย่างที่เรียนว่า
อืม
เอ่อปีที่แล้วคาดการณ์ว่าคนไข้ที่จะนอนโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ แปดจุดแปด ล้านปีนี้นอนเป็น เอ่อ เก้าจุดแปด ล้านมันเพิ่มมาหนึ่งล้านเพราะฉะนั้นหนึ่งล้านเนี่ยมันมันก็เกินการคาดการณ์ที่สปสช.
ออกแบบงบประมาณไว้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้า มีการนอนมากตามนั้นจริงเนี่ยก็ต้องไปขอเบิกงบประมาณเพิ่มเติมจากรัฐบาลหรือสำนักงบประมาณเพื่อที่จะมาช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ให้ บริการไปจริงๆนะฮะเพื่อที่จะ ได้ เรียกว่าสนับสนุนโรงพยาบาลที่ให้บริการไปแล้วแล้วก็ต้อง มีภาระทั้งค่าจ้างอะไรต่างๆค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะฮะนี่ก็คงเป็นประเด็นเอ่อคือคือขออนุญาตเรียนเรียนอย่างนี้นิดหนึ่งนะฮะซึ่งเดิมเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า
ค่ะ
เอ่อเมื่อ เอ่อ เรา ตั้ง เป้าหมายร่วมกันว่า จะใช้เงิน แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทที่เป็น relative อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยนะฮะ
อืม
adjust อาร์ ดับเบิลยู เนี่ย แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสมมติว่ามีการ มีการใช้บริการมากกว่าที่ที่ตกลงอย่างเช่นสมมุติว่าก็อาจจะทำให้บางแห่งเนี่ย อาจจะไม่ได้ แปดพันสามร้อย บาทมีได้ เจ็ดพัน มีได้ เจ็ดพันกว่าอะไรเงี้ยนะฮะบางที่ก็ได้ได้เกินอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองแหละที่ทำให้แต่ละแห่งเนี่ยก็อาจจะมีการได้เงินที่
อืม
อาจจะไม่ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะคะซึ่งซึ่งเอ่อก็เรียกว่าเอ่อทำให้หลายโรงพยาบาลก็เอ่อ ออกมาเรียกร้องให้สปสช.เนี่ย ยอมรับการจ่ายที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทซึ่งจากการประชุมร่วมของสปสช.กับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็ เอ่อก็ต้องหางบกลางมาช่วยสนับสนุนในส่วนนี้ถ้าจะทำให้ได้ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาททั้งหมดอะไรเงี้ยคือคือต้องเรียนว่าจริงๆระบบบัตรทองขนาดนี้ รับผิดชอบบุคลากรที่ทำงานในกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมด แต่ขณะที่ระบบ สวัสดิการข้าราชการหรือระบบประกันสังคมเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผิดชอบเงินเดือนของข้าราชการที่ทำงานในกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดค่ะเพราะฉะนั้น ก็อาจจะทำให้มีการหักเงินเดือนไปก่อนซึ่งจริงๆส่วนนี้ก็ก็ดีนะฮะเพราะว่าทำให้โรงพยาบาลเองเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง จะไม่มีเงินเดือนจ่าย แต่ว่าแน่นอน
อืม
โรงพยาบาลที่ขาดสภาพคล่องก็อาจจะมีประเด็นเรื่องอย่างเช่นมีปัญหาเรื่อง ว่าจะ ไม่ไม่ได้จ่ายจ่ายค่ายาให้กับบริษัทยาอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยโดยภาพรวมเรียนคิดว่าถ้ากระทรวงสาธารณสุข ดูแลทั้งหมดเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเองก็มี โรงพยาบาลใน เก้า เก้าร้อยกว่าแห่งเนี่ยที่มีเงินทุนสำรองเนี่ยในระดับ แสนล้านเลยทีเดียวที่สามารถ ไปใช้ในการที่สนับสนุนโรงพยาบาลที่ เรียกว่าทุนสำรองติดลบห้าสิบแปดแห่งเนี่ยได้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ที่เรียนคิดว่าสำคัญส่วนประเด็นหนึ่งที่อยากให้กระทรวงสาธารณสุขให้ให้ความสำคัญเนี่ย
ค่ะ
ก็คงเป็นประเด็นเรื่องว่าขณะนี้ทั้งสามระบบเนี่ยคือเวลาเรามองโจทย์เนี่ยเนื่องจากสปสชเนี่ยดูคน เป็นส่วนใหญ่ถูกไหมฮะสี่สี่สิบ
ค่ะ
สี่สิบสี่ สี่สิบห้าล้านเนี่ยนะฮะเพราะนั้น เอ่อก็ เราก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพในส่วนอื่นนะฮะจริงๆระบบประกันสังคมก็มีค่าใช้จ่ายเอ่อต่อหัวที่มากกว่าบัตรทองไม่ได้มากนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนข้าราชการเนี่ยขณะนี้ซึ่งดูแลคน เอ่อเรียกว่าห้าล้านคนเนี่ยใช้เงินประมาณแสนล้านนะฮะต่อหัวเนี่ยประมาณ
อืม
สองหมื่น บาท
อืม
ซึ่ง สองหมื่น บาทเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ข้าราชการ ได้รับบริการที่พิเศษนะฮะอย่างเช่นข้าราชการจำนวนหนึ่งเวลาไป
อืม
ใช้บริการในกรณีฉุกเฉินเนี่ย กรณีฉุกเฉินเนื่องจากว่าเราไปได้ทุกที่แต่ว่าถ้าคุณไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย คุณก็ถ้าในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วคุณหาเตียงไม่ได้คุณก็ต้องจ่ายเงินสดเพราะนั้นก็ทำให้ข้าราชการซึ่งไม่มีเจ้าภาพเหมือนสปสชหรือบัตรทองเนี่ยเอ้ยเหมือนบัตรทองหรือประกันสังคมเนี่ย ข้าราชการก็ต้องจ่ายเงินเองแล้วก็ต้องจ่ายแบบ
อืม
โรงพยาบาลเอกชนอัตราเงินสดซึ่งซึ่งก็มีราคาแพงนะคะหรือว่าข้าราชการเองเนี่ย
เต็ม อืม
เอ่อก็ต้องจ่ายส่วนต่างเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวในปัจจุบันนะฮะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าในส่วนนี้เองเนี่ยทั้งสามระบบเราจะ ปฏิรูปยังไงแล้วก็ลดลดความเหลื่อมล้ำทั้งหมดยังไงแล้วก็ถ้า ทำให้เกิดมาตรฐานเดียวกันในการรักษาพยาบาลเนี่ยก็ก็จะทำให้โรงพยาบาลอย่างน้อยก็ไม่ปวดหัวด้วยไม่ต้องมาดูว่า เอ่อคนนี้เอ่อรักษาแบบไหนเนื่องจากว่ามีระบบคนละระบบ แต่ว่าควรจะดูว่าเออคนนี้ป่วยเป็นอะไรมาเราจะต้องรักษาเขายังไงอะไรเงี้ยฮะเรียนคิดว่าถ้า
อืม
ถ้าท้ายที่สุดแล้วเนื่องจากว่าทั้งบัตรทองแล้วก็ข้าราชการต่างก็ใช้งบประมาณของสำนักงบประมาณทั้งนั้นนะคะแต่ว่าเนื่องจากข้าราชการเนี่ยเป็นปลายเปิดคือ คุณแต่ขณะนี้เอ่อเรียกว่ากรมบัญชีกลางก็พยายามที่จะทำให้มีปลายปิดในบางอย่างนะฮะแต่ว่า เอ่อก็อาจจะ เอ่อคือ สองหมื่น บาทต่อหัวเนี่ยก็ก็มันก็สูงมากนะฮะถ้าเทียบกับ ที่สปสช.
รับช่วยบริหาร ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์เท่ากับข้าราชการเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้เงิน ในระดับหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะฮะเพราะนั้นก็ก็ถือว่าเอ๊ะในส่วนนี้เนี่ยจะทำอย่างไรที่จะทำให้ สามารถเรียกว่า มีมาตรฐานเดียวกันในการรักษาพยาบาลของของทุกคนของประชาชนนะฮะซึ่งก็อันนี้ก็อาจจะเป็นโจทย์ของกระทรวงสาธารณสุขด้วยแต่ดิฉันคิดว่าจริงๆทุกคนก็มีสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบนะฮะสปสช.ก็ควรจะถูกตรวจสอบทุกคนก็ควรจะถูกตรวจสอบแต่ว่า เราก็ควรจะอยู่ภายใต้ หลักการที่ ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและโดยเฉพาะ เมื่อพบว่าเออ เอ่อสปสช.ก็ต้องต้องจ่ายตามประกาศตามระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นการสุ่มตรวจซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานที่จะตรวจว่าเออคุณเบิกเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า ข้อมูลก็ อยากเห็นว่าส่วนต่างๆเนี่ยให้ข้อมูลอย่างถูกต้องกับกับประชาชนนะฮะที่จะ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะพี่พี่สารีเราคงต้องติดตามกันต่อไปแต่วันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวคงได้คุยกันในโอกาสหน้าต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ทำให้เกิดความเข้าใจ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะลาพร้อมกันไปเลยค่ะอลิสราและทีมงานกับเวทีความคิดในวันพฤหัสนี้สวัสดีค่ะ